บทที่1121เสี่ยวซานทุกคนยินดีที่จะยอมรับคำขอของพวกเขาก็เพราะอย่างที่พวกเขากล่าวกันว่าหากพวกเขาไม่สัญญาพวกเขาจะมีความมั่นใจอย่างยิ่งที่จะทำลายตัวเองในครั้งหน้าที่พวกเขาขึ้นเป็นจักรพรรดิท้ายที่สุดไม่ว่าฐานการฝึกฝนจะสูงแค่ไหน เขาก็ยังกลัวการล้างบาปจากฟ้าร้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเขาต้องการทำลายตัวเองใน10ทิศและกลายเป็นจักรพรรดิเมื่อมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยการฝึกฝนร่างกายทั้งหมดจะหายไปในทันทีแม้แต่ร่างกายหนุ่มน้อยฉันหวังว่าคุณจะจำคำพูดของวันนี้ได้เสมอเราจะอวยพรคุณโอ้ ยังไงก็ตามระวังจักรพรรดิเทียนหายานหางขาดคัจคานต้นไม้น้ำเงินทองรุ่นก่อนอย่างไร้ความปราณีด้วยความปรารถนาที่เห็นแก่ตัวของเขาเองแต่เพื่อป้องกันไม่ให้จักรพรรดิสวรรค์เทียนอย่างประสบความสำเร็จ เขาเลือกที่จะระเบิดตัวเองในนาทีสุดท้ายเพื่อสลายพลังงานชีวิตของเขาหลังจากพูดอย่างนั้นบรรพบุรุษของต้นไม้ก็พาทั้งสองกลับไปที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลบลูโกล เมื่อเห็นการกลับมาของเสี่ยวซานและเสี่ยวเหมยผู้เฒ่าก็รุมล้อมและห่วงใยจินเหมียวหลิน ผู้เฒ่าจินชูซูลงโทษเราในฐานะผู้อาวุโสที่ไม่ปกป้องเผ่าอื่นหรือไม่เราสมควรตายจริงๆปล่อยให้คนในตระกูลจำนวนมากตายอย่างอนาถและแม้แต่ศพก็อยู่ในที่ต่างๆผู้อาวุโสคนแรกกล่าวโทษตัวเองปล่อยให้ทุกคนดุเขาเพราะไร้ความสามารถและผู้อาวุโสคนอื่นๆก็รู้สึกอับอายที่อยู่ข้างใต้เอาละชูซูไม่ได้ตำหนิอะไรแต่ยกย่องความเฉลียวฉลาดของเราในการทำให้แผนนี้เป็นกลางและชี้ให้เห็นหนทางเสี่ยวซานปลอบโยนอะไรผู้อาวุโสสงสัยจักรพรรดิถังซานพูดเบาๆอะไรนะมาเป็นจักรพรรดิ พวกผู้อาวุโสมองไปที่เสี่ยงซานอย่างไม่เชื่อสายตาใช้คำสั่งดำเนินต่อไปผู้อาวุโสทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมฉันจินเหมียวหลินอยากเป็นจักรพรรดิเสี่ยวซานกล่าวอย่างกระตือรือร้น ผู้เฒ่าต่างพากันส่งเสียงเชียร์และรีบบอกกันโดยกลัวว่าบางคนในทั้งประเทศไม่รู้ว่าผู้เฒ่ากำลังจะขึ้นเป็นจักรพรรดิเหมียวเซินที่ด้านข้างกำลังเฝ้าดูการกระทำของผู้อาวุโสและมีความสุขจากก้นบึ้งของหัวใจ และเสี่ยวซานและเสี่ยววะเหมยมาที่ชายหาดในดินแดนแห่งป่าเพื่อเตรียมขึ้นเป็นจักรพรรดิงตื่นจากสายเลือดพ่อคุณจะกลายเป็นจักรพรรดิในไม่ช้าเมื่อคุณเป็นจักรพรรดิคุณจะต้องเป็นจักรพรรดิที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปนี้อย่างแน่นอนหยุดประจบประแจง ฉันยังสัญญากับซูชูว่าจะช่วยเขากำจัดตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ไม่ใช่แค่จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เสี่ยวซานบ่นแต่ใช่จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์มีอารมณ์ที่ดีในปีที่ผ่านมาแต่การจากไปของคนรักของเขาทำให้เขาคลั่งไคล้ ในตระกูลจิ้งจอกสวรรค์พวกเขาแต่งองานกับญาติสนิทเพื่อสะสมความสามารถในการนำโชคในขณะที่จักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์แตกต่างออกไปฉันเฝ้าดูเขาเติบโตขึ้นมาตั้งแต่ฉันยังเป็นเด็กและเขามักจะเรียกฉันว่าป้าอย่างเสน่หาเขาเป็นคนใจดีและย้ายจักรพรรดิปีศาจจนกระยูง เพื่อรักจักรพรรดิปีศาจนกยูงเขาจึงกลายเป็นราชินีและตัดสัมพันธ์กับครอบครัวจักรพรรดิปีศาจนกยูงอภิเษกสมรสซึ่งดึงดูดผู้เฒ่าบางคนในตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ให้แอบโยนความโชคร้ายให้จักรพรรดิปีศาจนกยูง นี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้จักรพรรดิปีศาจนกยูงเสียชีวิตก่อนกำหนดจริงๆถอนหายใจหลังจากฟังคำพูดของจริงๆแล้วเสี่ยวซาน ก็ครุ่นคิดอย่างเศร้า เมื่อเห็นเสี่ยวซานกำลังคิดเสี่ยวเหมยจึงเริ่มกอดเขาเอาหลับพี่ซานคุณไม่กลัวสวรรค์และโลก เรื่องไร้สาระเช่นนี้จะเป็นพี่ซานของฉันได้อย่างไรคุณกลัวที่จะอ่านข้อความสีขาวเลือดของจิ้งจอกสวรรค์คุณจะถูกทำลายด้วยหรือไม่เสี่ยวเหมยยังคงเข้าใจเสี่ยวซานดีพอที่จะรู้ว่าเสี่ยวซานเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความรักและความชอบธรรมเสี่ยวซานถอนหายใจเบาๆมันง่ายที่จะพูดคุยเกี่ยวกับสายเลือดของตู่ไปมันดีที่จะช่วยให้เขาเอาสายเลือดของเขาออกไปแต่สิ่งที่ฉันกังวลคือตู่ไปสับสนตัวเองตั้งแต่ยังเป็นเด็กเพราะสายเลือดของจิ้งจอกทำให้เขาการเพาะปลูกช้า ส่วนหนึ่งและตอนนี้แม้ว่าฉันจะดึงเลือดของเขาออกมาเขาก็จะไม่สามารถยอมรับช่องว่างขนาดใหญ่เช่นนี้ได้ชั่วขณะหนึ่งและจะรู้สึกหงุดหงิดมันไม่ง่ายเลยเหรอพ่อฉีดเลือดของฉันเข้าไปในร่างกายของเขาอย่างไรก็ตามฉันมาจากการกลายพันธุ์ และฉันมีระดับของจักรพรรดิและฉันก็ทิ้งเลือดของฉันไว้เล็กน้อยในเสาจักรพรรดิพ่อก็แค่ไปและรับมันเพียงสร้างมันให้กับคนที่มีเลือดของจิ้งจอกฉันเชื่อว่าเขาดูดซาบเลือดของฉันและความเร็วของการเพาะปลูกจะเร็วขึ้นแน่นอนจริงๆกระซิบรอบเสี่ยวซาน ขอบคุณจริงๆคุณช่วยฉันได้มากจริงๆเสี่ยวซานตื่นเต้นไม่เป็นไรพ่อจะพาฉันไปที่โลกของคุณในเวลานั้นฉันเบื่อทุกอย่างเกี่ยวกับระนาบแล้วจริงๆแซวเสี่ยวเหมยมองดูทั้งสองคนพูดคุยและหัวเราะกันและยังมีรอยยิ้มที่รั่วไหลออกมา ราวกับเป็นครอบครัวที่อบอุ่นไม่ไกลนักเหมียวเซินมองดูพวกเขาด้วยความอิจฉาบทที่1122อันตีเสี่ยวซานและเสี่ยวเหมยตั้งรกรากอยู่ในห้องที่กว้างขวางและมืดในวังล้อมรอบด้วยต้นไม้สีม่วงเข้มสีม่วงเข้มให้ความรู้สึกถึงพลังชีวิตที่เกี่ยวข้อง ตระกูลนี้เหมือนกับข่าวลือของผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่มีโรงไฟฟ้าระดับพระเจ้ามากกว่า30แห่งและอย่าจำคนอื่นที่ไม่ใช่ผู้อาวุโสอาจมีคนระดับราชาอสูรด้วยเสี่ยวซานมองออกไปนอกหน้าต่างที่ตลาดที่คึกคัก แต่ฉันใช้ความรู้สึกทางจิตวิญญาณของฉันเพื่อสแกนพื้นที่นี้และฉันไม่รู้สึกถึงการมีอยู่ของพลังงานชีวิตที่แข็งแกร่งมากและขุมทรัพย์อัจฉริยะมันเป็นเหตุผลที่ว่าพวกเขาไม่ควรมีภูมิหลังที่ลึกซึ้งเช่นนี้คุณหมายถึงว่าผู้เฒ่าอันหลงกำลังนอนอยู่ในขณะนี้ และพวกเขาได้ติดต่อกับโลกภายนอกแต่ภายใต้ทะเลลึกนี้พวกเขาทำมันได้อย่างไรเสี่ยวเหมยสงสัยนั่นคือสิ่งที่ฉันสงสัยในฐานะเทพเจ้าแห่งท้องทะเลฉันยังคงรู้สึกได้ว่านี่คือทะเลลึกหลายกิโลเมตรดูเหมือนว่าเราต้องสำรวจด้วยตัวเองถังซานพูดเบาๆ ขณะมองไปยังเสี่ยวเหมยทั้งสองเดินไปที่ตลาดที่คึกคักนอกจากขายอาหารประจำวันและของใช้ในชีวิตประจำวันแล้วที่นี่ก็ไม่มีอะไรพิเศษแม้แต่ร้านทำอาวุธและผู้คนของตระกูลที่มาและเดินไปตามถนนก็มองไปที่เสี่ยวซานและเสี่ยวเหมยด้วยสายตาแปลกๆทันใดนั้น ชายผู้กดขี่ข่มเหงมาแต่ไกลชายผู้นี้รับผู้คุ้มกันระดับจอมมารหลายตัวและทำทุกอย่างที่เขาต้องการในตลาด เมื่อเห็นสิ่งแปลกใหม่เขาก็คว้ามันโดยไม่จ่ายพ่อค้าที่ถูกรังแกก้มหน้าลงราวกับว่าพฤติกรรมแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดาในหมู่พ่อค้าทั้งหมด เสี่ยวซานสังเกตเห็นเขามีหนามแปดหนามงอกอยู่บนหลังของเขาในขณะที่ผู้ติดตามของราชาปีศาจข้างๆเขามีหนามหมกอันดูเหมือนว่าเพลย์บอยคนนี้จะเป็นราชาปีศาจครั้งแรกชายผู้กดขี่ข่มเหงวิ่งอาละวาดไปตามถนนและกลุ่มคนยึดครองถนนตลาดแคบๆทั้งหมดเสี่ยวซานและเสี่ยวเหมยกำลังเดินอยู่ด้านหนึ่งของถนนทันใดนั้นชายผู้กดขี่ข่มเหงเห็นเสี่ยวซานและเสี่ยวเหมยที่แปลกประหลาดแต่ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่เสี่ยวเหมยดวงตาของเขาจับจ้องมาที่เขาและเสี่ยวเหมยก็ซ่อนตัวอยู่ข้างหลังเสี่ยวซาน ชายผู้กดขี่ข่มเหงเดินขึ้นไปหาถังซานและทั้งสองอย่างเย่อหยิ่งเฮ้คุณสองคนขวางทางอยู่และเด็กผู้หญิงคนนั้นก็หน้าตาดี ดังนั้นรีบให้ลุงคนนี้ดูก่อนเสี่ยวซานก็ไม่คุ้นเคยกับเขาเช่นกัน เราเป็นแขกผู้มีเกียรติของครอบครัวคุณไม่มีเหตุผลที่จะเป็นแขกรับเชิญ ยิ่งไปกว่านั้นบนถนนสายใหญ่เช่นนี้การอ้อมอีกสัก 2-3 ครั้งก็ยังดีสำหรับเขาสุขภาพกายและสุขภาพจิตใครจะไปสนว่าเจ้าจะเป็นแขกผู้มีเกียรติหรือไม่ข้าคือเจ้านายของที่นี่แล้วพวกอมตับพวกนั้นล่ะ ชายผู้นั้นตะโกนเสียงดังเสี่ยวซานพูดอย่างสบายๆกับพ่อค้าที่อยู่รอบๆตัวเขาว่าโปรดเป็นพยานต่อไปนี้เขาเป็นคนที่ลวนลามภรรยาของฉันก่อนและฉันทุบตีเขาเพื่อให้ความยุติธรรมกับท้องฟ้า วินาทีถัดมาเสี่ยวซานร่ายการแปลงคริสตัลหางมังกันคริสตัลขนาดมหึมากระทบพื้นปล่อยออร่าอันสง่างามออกมาเด็กชายเพลย์บอยสั่งให้ผู้ติดตามของเขารุมเสี่ยวเหมยมองดูพวกเขาเร่งรีบและปล่อยประตูมิติระหว่างทางและเพลย์บอยไม่สนใจเท้าของเขาตกหลุมพรางของพอท่าน และตกลงมาจากฟากฟ้าอย่างรุนแรงในวินาทีต่อมาพ่อค้าที่อยู่ด้านข้างก็หัวเราะเมื่อเห็นเมื่อเพลย์บอยกำลังจะยิงมือใหญ่ข้างหลังก็ดึงเขากลับมา VIP น้องชายของฉันเป็นคนขี้เล่นฉันทำให้คุณขุ่นเคืองมากโปรดยกโทษให้ฉันด้วย ชายร่างสูงตระหง่านจากกลุ่มชาติพันธุ์ไซเจนเดินออกมาจากด้านหลังเป็นน้องชายของฉันที่ทำให้พวกคุณดูน่าเกลียดอันเฉิงยังไม่ได้ถามชื่อผู้มีเกียรติของแขกผู้มีเกียรติทั้งสองเลยเหรอ อันเทียนกล่าวเสี่ยวซานเสี่ยวเหมยทั้งสองตอบคุณชายถังคุณหญิงเหมยโปรดยกโทษให้ฉันด้วยคืนนี้เทศกาลทำลายล้างเรามีเครื่องดื่มสูงเพื่อแสดงความเคารพต่อคุณอย่างที่อันเซิงพูดเขาคว้าน้องชายของเขาและดุว่าพ่อขอให้คุณออกมาและซื้อบ้าง ของต่างๆถูกซื้อในเทศกาลทำลายล้างแต่ในพริบตาคุณกลับสร้างปัญหาให้กับฉันอีกครั้งหลังจากนั้นเขาขอโทษผู้ขายรอบๆและชำระค่าสินค้าที่อันเฉิงไม่ได้จ่ายไปแล้วพาน้องชายไป พวกเขาเป็นเช่นนี้เสมอหรือเสี่ยวซานถามอย่างสงสัย อันเถียนมีนิสัยเป็นผู้นำตั้งแต่ยังเด็กและเป็นที่รู้จักในฐานะผู้เฒ่าคนต่อไปของตระกูลเซเจินเขาทะลวงไปถึงระดับของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ตั้งแต่อายุยังน้อยและฟื้นฟูผู้ยิ่งใหญ่ที่อายุน้อยที่สุดราชาปีศาจแห่งตระกูล ZIJIN น้องชายของเขาเป็นเพลย์บอยและไม่กระตือรือร้นในการฝึกฝนแต่พ่อของเขาเป็นปรมาและเข้าใช้สมบัติอัจฉริยะทุกประเภทเพื่อยกเขาขึ้นสู่อาณาจักรของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่เขาเป็นคนพาลที่รู้จักกันดีที่นี่มีน้องชายที่น่ารำคาญกำลังลากรอยเท้าของพ่อ พ่อค้ามองไปที่ด้านหลังการจากไปบทที่1123เทศกาลทำลายล้างความมืดมาตามกำหนดบนวิหารแห่งสวรรค์ใต้ต้นไม้สีม่วงทองดอกไม้สวรรค์สีม่วงทุกชนิดถูกประดับประดาและที่นั่งของผู้อาวุโสโดยรอบก็เต็มเสี่ยวซานและเสี่ยวเหมยได้รับการจัดเป็นพิเศษในที่นั่ง VIP ภายใต้วิหารแห่งสวรรค์ชาวสวรรค์ทั้งหมดบูชาที่กองไฟในใจกลางของหอคอยสวรรค์พระสังฆราชอันหลงยืนอยู่หน้ากองไฟคุกเข่าและเงยหน้าขึ้นไปบนฟ้าขอบคุณบรรพบุรุษของต้นไม้ที่ให้ชีวิตแก่พวกเขาและในขณะเดียวกันก็สาปแช่งผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยปฏิเสธพวกเขา ถังซานมองดูพิธีของพวกเขาจากด้านข้างและในช่วงเวลาต่อมาภายใต้ความชื่นชมของผู้คนอันหลงได้ประกาศลิงก์ถัดไปของขวัญจากพระเจ้าหลังจากนั้น ผู้คนของเผ่าสวรรค์ที่อยู่ภายใต้หอคอยสวรรค์ใช้โดเมนและพวกเขาทั้งหมดกลายเป็นแสงสีม่วงเพื่อเชื่อมต่อกัน และกันและกลับลงที่หอคอยสวรรค์ด้วยความคารวะวินาทีต่อมาแสงสีม่วงเข้มที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางหลายสิบเมตรพุ่งขึ้นจากด้านล่างของวิหารแห่งสวรรค์หลังจากนั้นรังสีของแสงก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าเบ่งบานราวกับดอกไม้ไฟ และกลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและกระจัดกระจายไปยังชาวสวรรค์ที่อยู่ใต้วิหารแห่งสวรรค์เสี่ยวเหมยดึงแขนเสื้อของเสี่ยวซานแน่นถังซานจะไม่รู้สึกได้อย่างไรว่าแสงสีม่วงเข้มนี้เป็นร่างกายพลังงานชนิดหนึ่ง แต่มันเพิ่งถูกแปลงร่างเป็นศพและยังคงมีสาระสำคัญอยู่ในนั้นมันทำให้เสี่ยวซานและเสี่ยวเหมยรู้สึกขยะแขยงเสี่ยวซานปลอบโยนเสี่ยวเหมยนี่เป็นวิธีพิเศษของตระกูลสวรรค์ในการปรับปรุงการฝึกฝนของพวกเขา เผ่าพันธุ์ของพวกเขาอาศัยโดเมนเพื่อดูดซาบสาระสำคัญของคนตายเพื่อพัฒนาตัวเองแต่สิ่งนี้ปลุกเสี่ยวซานเผ่าสวรรค์ให้ตื่นขึ้นในทันทีซากศพที่เพิ่งตายมีไม่มากนักซึ่งทั้งหมดถูกนำเข้ามาจากภายนอก แล้วต้องมีช่องทางลับในการสื่อสารกับโลกภายนอกและใครเป็นผู้ขนส่งศพเหล่านี้จากโลกภายนอกทั้งหมดนี้บอกทั้งสองคนว่าครอบครัวซ่อนความลับที่ยิ่งใหญ่หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงของขวัญจากพระเจ้าแสงสีม่วงในวิหารแห่งสวรรค์ก็หายไป อันหลงประกาศให้ทุกคนทราบถึงไอเทมสุดท้ายของเทศกาลทำลายล้าง ยิ่งต่อสู้ยิ่งกล้าหาญ นี่เป็นเวทีที่ดีที่สุดสำหรับคนหนุ่มสาวในตระกูลสวรรค์ที่จะแสดงตัวผู้ที่ต่อสู้จนถึงที่สุดจะมีสิทธิ์เข้าโบสเพรสไสเทียน นอกจากนี้ยังเป็นไปได้ที่จะได้รับความโปรดปรานจากผู้หญิงสวรรค์คนอื่นๆ ซึ่งเป็นโอกาสที่หายากสำหรับคนหนุ่มสาวของสวรรค์ จากนั้นคนจากจุดสูงสุดของราชาปีศาจใต้วิหารแห่งสวรรค์ก็กระโดดขึ้นไปบนเวทีหันหลังกลับและโค้งคำนับให้ชาวสวรรค์ใต้หอคอยแห่งสวรรค์ ฉันหวังว่าจะได้แสดงตัวเองบนเวที หลังจากนั้นก็มีเสียงเชียร์และเสียงโห่ร้องมากมายจากผู้ชมในเวลาต่อมาอันเฉิงเพลย์บอยตอนเที่ยงก้าวขึ้นไปบนเวทีและท้าทายอันหยุนเสี่ยวซานและเสี่ยวเหมยยกย่องผู้อาวุโสที่อยู่ข้างๆว่าบรรยากาศของเทศกาลทำลายล้าง ของตระกูลสวรรค์นั้นดีและใช้โอกาสนี้รับคำพูดของผู้อาวุโสที่อยู่ด้านข้างเป็นเสี่ยวซานที่ดูขี้เล่นและหันกลับมาดูการต่อสู้บนเวทีในฐานะจุดสูงสุดของราชาปีศาจอันหยุนท้าทายอันเซิงซึ่งเพิ่งเข้าสู่ราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองยืนตรงข้ามกัน และหลังจากโค้งคำนับให้กันอันหยุนก็เปิดสนามดูดกลืนชีวิตก่อนแล้วจึงรีบไปที่อันเซิงและอันเซิงก็ตอบสนองอย่างรวดเร็วและหลังจากเปิดสนามเดียวกันเขาก็ดึงระยะห่างจากอันหยุนที่อยู่ข้างหลังเขาและในเวลาเกือบ 2-3 ลมหายใจอันหยุน ก็พุ่งไปข้างหน้าอันเฉิงและตีอันเฉิงที่แก้มด้วยตัวพิมพ์ใหญ่และอันเซิงฉวยโอกาสตีหน้าท้องของอันหยุนการเล่นค่า 1,100 800 แบบนี้เหมาะสำหรับเผ่าต้นไม้สีม่วงพวกเขาสามารถดูดซับพลังงานชีวิตของฝ่ายตรงข้ามผ่านการสัมผัสทางกายภาพและปุยเล็กๆบนพื้นผิวของร่างกายเพื่อฟื้นฟูตัวเองด้วยหมัดในตอนนี้อันหยุนตีอันเฉิงที่ศีรษะดึงพลังงานชีวิตมากขึ้นแม้ว่าอันเฉิงจะดูดซับพลังงานชีวิตแต่ก็น้อยกว่าที่เขาสูญเสียไปมากวินาทีต่อมาอันหยุนตกพื้นด้วยมือข้างหนึ่งกอไก่รอเรืององูทอทหารออ่างงองูสีม่วงทันใดนั้น เถาวัลย์สีม่วงทองทั้ง8ก็ปรากฏขึ้นบนพื้นของอันเฉิงดักอันเฉิงไว้แน่นและยังไม่จบอันหยุนยิงหนามทองสีม่วงออกจากร่างกายของเขาและยิงหนามสีทองสีม่วงจำนวนนับไม่ถ้วนไปที่อันเซิงและอันเซิงก็ไม่เต็มใจที่จะต่อสู้และประสานมือกันเพื่อกรอบป้องกันกรง ทันใดนั้นเถาวัลย์หลายต้นก็ปรากฏขึ้นที่พื้นโดยรอบด้วยวิธีนี้เขาต่อต้านการโจมตีของอันหยุน จากนั้นอันเฉิงโล่ขึ้นโดยถือมือซ้ายว่างไว้และปืนสีม่วงสีม่วงก็ปรากฏขึ้นในมือของอันเฉิง3หรือ2ครั้งกรงจะถูกทุบอันเฉิงค่อยๆเงยศีรษะขึ้น คว้าหอกและรีบวิ่งไปที่อันหยุนอันเฉิงกวาดหอกออกไปแต่ถูกอันหยุนหลบด้วยการกระโดดสูงวินาทีถัดมาอันหยุนตกลงไปในอากาศและเหยียบหอกจือจิน โดยอาศัยความได้เปรียบทางกายภาพของเขาอันหยุนกระทืบหัวหอกบนพื้นไม่ว่าอันเฉิงจะสูงแค่ไหนก็ทำอะไรไม่ได้ เมื่อเห็นว่าอันหยุนเล่นเรื่องเดียวกันเขาก็คว้าปลายหอกจือจินลงบนพื้นและโจมตีอันเซิงที่ถือหอกจือจินในเวลาเดียวกันอันเฉิงถูกลากไปเนื่องจากการดึงอย่างกระทันหันและวินาทีต่อมาก็ถูกอันหยุนเตะออกจากหอคอยสวรรค์สิ่งนี้ยังประกาศว่าอันเฉิงถูกกำจัด